Chuang รายการแนว Survival ในการค้นหาเด็กฝึกครับเพื่อเดบิวต์เป็นเกิร์ลกรุ๊ปและบอยแบนด์ในประเทศจีน ซึ่งอย่างที่เราทราบกันดีครับว่าหากจะพูดถึงความนิยมของรายการแนวนี้ส่วนใหญ่มักจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากแทบจะทุกประเทศครับเห็นได้จากคะแนนโหวตและความนิยมของวงนั้นๆหลังจากเสร็จสิ้นการแข่งขันไปเรียบร้อยแล้วครับศิลปินที่ได้รับชื่อเสียงเป็นอย่างมากเรียกได้ว่าแม้แต่การแข่งขันจะยังไม่จบลงแต่วงที่จะได้เดบิวต์นั้นก็จะมีงานโฆษณาจากสินค้าหลายต่อหลายแบรนด์ต่อคิวรออยู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทำให้การเข้าร่วมการแข่งขันในรายการ Survival ของจีนถือเป็นอีกหนึ่งช่องทางการหาโอกาสของเด็กๆที่มีความฝันและแน่นอนว่ามีเด็กไทยอีกหลายๆคนครับที่เลือกจะเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลไปร่วมรายการและหนึ่งในรายการที่ได้รับความนิยมและมีเด็กไทยชนะการแข่งขันอยู่ทุกซีซั่นก็คือรายการ Chuang ที่เป็นอีกหนึ่งรายการที่สร้างความสำเร็จให้กับเด็กไทยทุกคนที่เข้าร่วมในทุกๆปีครับและวันนี้เราจะมาดูกันครับว่าเด็กไทยที่เข้าร่วมการแข่งขันในรายการ Chuang และได้เดบิวต์มีใครกันบ้างครับ ซันนี่ เริ่มจากสาวเท่ที่ได้รับการจับตามองเป็นอย่างมากทันทีที่มีการเปิดตัวผู้เข้าแข่งขันในรายการ Chuang 2018 ครับ อย่างซันนี่เกวลินบุญศรัทธา สาวผมสั้นคาแรคเตอร์ชัดที่มาพร้อมกับภาพลักษณ์เท่ๆ เธอเป็นลูกครึ่งไทยไต้หวันครับ ที่เคยเดบิวต์เป็นสมาชิกของวงเกิร์ลกรุ๊ปที่มีนามว่า Angel and Devil โดยค่ายเพลงที่ไต้หวัน KL Entertainment ซึ่งในระหว่างการแข่งขันนะครับซันนี่ถือเป็นผู้เข้าร่วมการแข่งขันอันดับต้นๆของรายการตลอดทั้งซีซั่นครับด้วยภาพลักษณ์ที่ค่อนข้างโดดเด่นเตะตากว่าผู้เข้าแข่งขันคนอื่นๆรวมไปถึงความสามารถในการร้องเต้นซึ่งซันนี่ก็โชว์ความสามารถของตนเองได้ดีเสมอครับจนในสัปดาห์สุดท้ายเธอได้รับคะแนนโหวตสูงถึงอันดับ 8 ของการแข่งขันและได้เดบิวต์เป็นสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปในวงที่มีชื่อว่า Rocket Girls 101 ครับ
其实我的阳光一定就是你。
มีมี่ อีกหนึ่งผู้เข้าแข่งขันในรายการ Chuang 2018 ปีเดียวกันกับซันนี่และได้รับความนิยมไม่น้อยไปกว่ากันก็คือมีมี่พร้อมวิไลหลีสิริโรจน์สาววัย 20 ปีครับที่หลายคนอาจจะเคยผ่านตามมาจากการประกวดร้องเพลง The Voice Kids ในปี 2013 ครับโดยเธออยู่ในทีมของเมนเทอร์ซานิครับก่อนที่เธอจะเริ่มเดินทางตามหาความฝันของตัวเองครั้งหนึ่งในฐานะผู้เข้าประกวดในรายการ Survival จีน Chuang 2018 ซึ่งผลงานในการโชว์ของเธอก็ถือได้ว่าได้รับความสนใจเป็นอย่างมากครับด้วยเสน่ห์เสียงร้องที่เต็มไปด้วยพลังอีกทั้งเธอยังสามารถร้องในไฮโน้ตได้เป็นอย่างดีครับนอกจากนั้นแฟนๆชาวจีนต่างบอกว่ามีมี่นั้นมีหน้าตาเหมือนมู่หลานครับจนท้ายที่สุดเธอได้รับคะแนนโหวตให้เป็นอันดับ 9 ต่อจากซันนี่และได้เดบิวต์เป็นหนึ่งในสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ป Rocket Girls 101 ร่วมกับซันนี่ในปีเดียวกันครับ
心一跳，爱就开始煎熬。
一分每一秒。
เนเน่ ในขณะที่ปี 2020 นะครับ รายการ Chuang มีผู้เข้าแข่งขันชาวไทยอีกครั้งหนึ่งครับ โดยครั้งนี้ก็คือเนเน่ พรณพันธ์ พรเพ็ญพิพัฒน์สาวไทยที่เดินทางไปร่วมแข่งขันในซีซั่นถัดมาครับ โดยก่อนหน้าที่จะเข้าร่วมแข่งขันในรายการนี้ เนเน่เคยประกวด AF10 และได้เดบิวต์เป็นเกิร์ลกรุ๊ปในนาม Milkshake ซึ่งคลิปแรกในรายการที่เนเน่ร้องเพลง Best Part ก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากทันทีที่ออกอากาศครับ ซึ่ง mentor ในรายการก็ได้ชมการร้องเพลงของเธอครับ และตลอดระยะเวลาในการแข่งขัน เนเน่จะเป็นผู้เข้าแข่งขันที่ได้รับการโหวตอยู่ในลำดับต้นๆเสมอครับ ซึ่งในสัปดาห์สุดท้ายเนเน่ได้รับการโหวตเป็นอันดับที่ 5 ของปีดังกล่าว และได้เดบิวต์เป็นสมาชิกในวง 303 Bon Bon Girls ครับ
金色中慢慢热量，跟 shake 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 shake。
นาย มาถึงปีนี้ครับกับรายการ Chuang 2021 ที่มีการปรับเปลี่ยนรายการให้กลายเป็นรายการค้นหาบอยแบนด์แทนเกิร์ลกรุ๊ปและมีเด็กไทยเข้าร่วมการแข่งขันเช่นเดียวกันครับ นั่นก็คือนายกรชิตบุญสถิตภักดีหนุ่มไทยที่เคยผ่านการเดบิวต์เป็นสมาชิกบอยแบนด์ไทยในชื่อ OXQ ซึ่งเมื่อนายได้เข้าร่วมรายการในสัปดาห์ออดิชั่นนายก็แสดงความสามารถได้อย่างโดดเด่นจนได้รับคำชมจาก mentor ไม่ขาดปากครับซึ่งแม้ว่าในสัปดาห์แรกๆคะแนนของเขาจะไม่ได้อยู่ในลำดับต้นๆของรายการนะครับแต่ในสัปดาห์หลังๆที่เป็นการแบ่งโชว์เฉพาะทางนายได้แสดงความสามารถในการร้องเพลงมากยิ่งขึ้นครับจนเขาถูกยกย่องให้เป็น main vocal ที่ยอดเยี่ยมที่สุดในปีสำหรับสัปดาห์ที่ 3 โดยนายได้รับคะแนนโหวตมากที่สุดในทีม ซึ่งทีมของนายเต็มไปด้วย main ร้องที่มีความสามารถโดดเด่นทั้งสิ้นครับและในสัปดาห์สุดท้ายของรายการนายก็ได้รับคะแนนโหวตให้เป็นอันดับ 5 และได้เดบิวต์เป็นสมาชิกบอยแบนด์ในนาม Into One Patrick อีกหนึ่งผู้เข้าแข่งขันในรายการปีล่าสุดก็คือแพทริก ณัฐวรรณ ฟิงเลอร์ หนุ่มลูกครึ่งไทยเยอรมันที่เคยฝากผลงานเอาไว้ในซีรีส์ The Gifted Generation ครับ ซึ่งแพทริกเองเดินทางไปแข่งขันรายการ Chuang 2021 ร่วมกับนาย และได้เดบิวต์เป็นสมาชิก Into One โดยได้คะแนนโหวตในสัปดาห์สุดท้ายอยู่ในลำดับที่ 9 ครับ จับมือกับเพื่อนชาวไทยอย่างแพทริกไปเดบิวต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งแม้ว่าในรอบออดิชั่นแพทริกจะถูกจัดอันดับให้อยู่ในคลาส F คลาสที่แย่ที่สุดของรายการ แต่แพทริกก็สามารถพิสูจน์ตัวเองขึ้นมาอยู่ในกลุ่มผู้เข้าแข่งขันคลาส A ได้ในสัปดาห์เพลงธีมครับ ซึ่งถือว่าแพทริกต้องใช้ความพยายามเป็นอย่างมากครับ เพื่อที่จะก้าวกระโดดจากคลาสสุดท้ายมาอยู่ในคลาสอันดับต้นครับ ในระยะเวลาเพียงไม่กี่สัปดาห์ และนั่นส่งผลให้คะแนนโหวตของเขาค่อยๆ ขยับขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ จนมาติด1ใน 11 ผู้เข้าแข่งขันและชนะรายการจนได้ครับ จะเห็นได้ว่าทั้ง 3 ซีซั่นนะครับเด็กไทยทุกคนที่เข้ารับการแข่งขันรายการในตระกูล Chuang ต่างได้เดบิวต์ในฐานะบอยแบนด์และเกิร์ลกรุ๊ปของรายการทั้งสิ้นครับนอกเหนือจากความพยายามของเหล่าผู้เข้าแข่งขันแล้ว สัญชาติที่แตกต่างก็อาจจะทำให้เด็กไทยได้รับความสนใจและโดดเด่นกว่าผู้เข้าแข่งขันคนอื่นๆครับและนอกจากนั้นแล้วนะครับความพยายามในการก้าวข้ามปัญหาในเรื่องของการสื่อสาร และการปรับตัวที่ยอดเยี่ยมของเด็กไทย ถือเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้พวกเขาได้รับความรักจากแฟนรายการจนสามารถคว้าฝันของตัวเองได้สำเร็จในเวลาต่อมาครับ